ฮะ
อาทิตย์นะพี่
ใช่
ฝนตกมาตก
กว่าจะเป็นอย่างนี้
นี่ตะ
ขาว
ได้นะ
เลิศบอกให้ถ่ายไว้ครับนี่เดี๋ยวอีกหน่อยคนจะเต็มบะแลใช่ป่ะ
ใช่
อืมอืมอืมจำเป็นจำเป็น
อ่า
แรง
บันทึกเอาไว้ครับเดี๋ยวลง YouTube ไว้เลยสิบปีมาดูอีกที
นี่แกต้องหาที่โล่งๆอยู่ดิต่อไปจะที่โล่งๆไม่มีแล้ว
เมืองหมด
YouTube ล่มก่อนเปล่า
เออหาที่โล่งก่อนเลยนะ ถึงโล่งๆอ่ะ
ไฮไฟอะนะ
YouTube ร่วมมันก็มี TikTok ไงลงใน TikTok
ไฟไม่ล่มนะ ไฟยังอยู่นะ ลองเข้าไปเช็คดูเดี๋ยว account เดิมมันใช้ได้อยู่
จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้แล้วบัง
คนน้อยอ่ะ คนเล่นเยอะอยู่นะแต่ไม่นิยมในประเทศไทย
อ้าวทำไมคนต้องมาอิติกาฟ
อันนี้ยังไม่เหรอ
นะ
เราต้องมาเปิดการคลังเสียก่อน
นะ ใช่ ต่างประเทศมันเล่นหาคู่อันเนี้ยหาคู่
อื ม
ไม่ใช่
เอากุญแจก่อนนะ
แต่ต้องมาเปิดการคลังไม่งั้นลิกิมจะไม่มี
แต่แม่งมาหวังไป
อืม
ลิกิมจะไม่มีต้อง
เราจะ
ใกล้ๆกันแล้วแต่ Facebook มันยังไม่ดัง
ต้องกลับมา
งั้นเราปิด
อืมไม่งั้น
ทำอะไรล้มเหลวทำอะไรล้มเหลว
Facebook YouTube เท่านั้น
เกี่ยวข้องไงอ่ะ
เกี่ยวดิ
อ๋อ
ตั้งแต่ Google ใช้ไปแล้ว
เกี่ยว
นี่การ